สวัสดีครับผมอยู่กับผม Mimik Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokken Tournament DX นั่นเองนะครับผมนะมา วันนี้ผมจะมาเล่นนี่เลยปิกาจูมวยปล้ำนะ จัดไปไอ้หนุ่ม คอมก็สุ่มไปนะ
Picking a support set is always a tough choice, isn't it?
บอท สุ่มด้วย
What do you want to do from your cheer?
ก่อนจะรับชมก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
Pick the stage you want to hold your battle in.
ไป สุ่มด่านด้วยโอ้ เจอคอมแม็กว่ะชิบหายละมันตีไกลอ่ะมัน skill ไกล เราตัวประชิดนะระยะใกล้จะไหวไหมเนี่ย น่ารักจังตัวเมียด้วยปิกาจูตัวนี้
Which Pokemon do you want to tag for support?
ปิกาจูไอ้มวยปล้ำเนี่ยนะ
I always just go with my gut.
เล่นหนุกมากกันนะตัวนี้แต่ว่าผม combo ไม่เป็นนะ
Move around the whole area so they can
แต่ท่า มันนุกอุ้ย Dragon Pulse โอ้โห นี่ไงช็อตไปก่อนเลย
half full.
นี่ ตอนโค Stunner ไปดี นี่ไงซัดปิดทีหนึ่ง
Now's your chance to use Burst. Incredible! You've already taken the lead.
เฮ้ยไม่โดน ตอนโค Stunner อีกทีหนึ่งเฮ้ย
Careful, that used up some of your HP.
นี่จับ
Oh, looks like some
ปั๊บทีบ
Pick that up to fill up your synergy gauge.
นี่ไง ด้วง ซูเพก เก่งจัดแล้ววะ
The next round is that was a good, clean win.
จับคัมแม็กซูเพก
Want to head into the next battle with us?
ได้โอ้สุดยอด
My Weavile's cheering for you too.
นี่ปาดแปด นี่ไง นี่จับ ถีบ จับอีกกันอะไรกันอะไรซูเพกเป็นไงเล่า นี่ไอ้กินสปีดจับอุ้ยไม่ได้ นี่จับอีกทีหนึ่ง
When your opponent uses a block,
ชาร์จถีบ
looks like some
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
here. Pick that up to fill up your synergy gauge.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์แย่
Attacks are useless against counterattack.
ตอนโค Stunner เฮีย เอ้าเฮียอีวงก้า เอาได้อยู่
But don't get careless.
อุ้ย นี่จับ
You're at about half.
อุ้ย
Let's keep our block up now.
นี่แน่ ซูเพก โหดจัดเลยวะ
The next round is where it counts.
มาลุยต่อ
That battle was awesome! Can I expect some more of that in the next round?
มันชอบ ถ้ามันเท่นะมันไม่ต้องแบบ combo เลยเยอะแยะ
Enjoy the battle. They've gone into burst mode.
อุ๊ยแปลงเม กาว่ะ
Don't let them get you.
double team หลอก double team หลอก อุ๊ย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  สแปมมันสแปม เอามันเพื่อนอุ๊ย นี่ไงถีบลงมา นี่ลอนคู stunner นี่ไงงัดอีกทีหนึ่ง
Now you're in. Incredible!
นี่เอาอุ้ยไม่ได้ ตอนโค stunner แล้วก็แปลง
You've got more burst already?
Extreme Speed หลอก ulti เอ้าติดเกาะป่าวะ เอ้าทะลุ ปิดสวย พิคาชูโอ้เวนทันบอม ที่อ่ะเดี๋ยวก็จีบฮาร์ดี้ มัน ไม่เคยเล่นตัวไหนมันเท่าปิกาจูไม่ปั้มมาก่อน สุดยอดเลย
Hey, keep up the good work. Pick where you want.
มาต่อไปเจอใครตัวอะไร เหมือนเดิมนะคลิปละสามแมตช์ โหเจอแต่ตัวสแปมอ่ะไอตัวนี้ผมก็แพ้ทางนะชาแนลรัวนะ ไม่ไหวบางทีแบบ มันตีไกลเกินตีสุดแมปเลยฮะ ใครจะไปสู้ได้ มา เมื่อกี้ปิดไมค์ไอแฮมนะ น่ารักตัวเมียด้วยปิกา จู
Right then, time for battle. Go show them what you're made of.
มา ฟอโกะมาดีกว่า
This battle arena is
นี่ไงมันมาถึงมันจัดก่อนเลย นี่ปัด
Better make use of all that space.
ลง นี่จับเลยอะไรทำอะไร ถีบก็ให้
Incredible! You've already taken
อุ๊ยไม่ทัน อุ๊ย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 
Looks like you were hit with a negative status.
ตอนโกสตันเนอร์เอา
There's some power on the table.
อุ้ยเจ็บ1 2
Gauge is full. Now's your chance to
เอามันเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนเปลี่ยนเฟสก่อน
Gauge is full. Synergy gauge up.
หลบ support สวย จับอุ๊ยไม่ได้
You're losing HP.
Better play it safe.
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
Looks like you were hit with a negative status.
นี่ไงเอา Heat Wave แย่ละ เฮ้ยแต่เกือบชนะอยู่นะ
Show give them what for.
เราพลาดไปนิดหน่อย
Don't get all heated up now. It's times like these you'll want to stay level-headed.
มา อีโมก้ามาดีกว่า
Just remember, the most important thing is to enjoy the battle.
จัดก่อนเลยมันชอบโดดไอ้นี่ อ่ะ นี่เนี่ย
Cause a phase shift with your attack and you'll fill up your synergy gauge.
นี่ตอนโคสตันเนอร์เขาให้เฮียมาดิ
Keep it up and you're golden.
เฮ้ยชิบหาย อุ้ยดีการทัน
Pick up power to fill your synergy gauge.
อุ้ย อ้าวโดดล่วงมาคนเดียวเป็นเนี่ยนะเฮ้ยทำได้คนเดียวเหรอท่าเนี้ย ตอนโคสตันเนอร์ทีหนึ่ง นี่อีกทีหนึ่ง จับ
Pick up power to fill your synergy gauge.
โอ้ยสุดยอด มันโดดทุ่มใส่เราอะไอ้โดดทิ้งตัวเราต้องเอาคืนมั้ง
Let's jump right into the next round.
ไม่ค่อยใช้เลยนะถ้าแบบว่าโจมตีลงมาจากอากาศอะ
All right, keep that up for the next battle.
เดี๋ยวลองเล่นมันดีกว่า
You just gotta believe in your Pokemon and give it your opponent's synergy gauge is increased.
นี่ อีกที speed หลบ ถีบลงมานี่เอาคืน มั่งไงล่ะ1
Critical hit.
2 1 2นี่
Incredible!
ตอน โคตันเนอร์
You've already taken the lead.
เยี่ย
Time to recalibrate your attacks from field phase.
นี่ไง นี่ไงนี่ไงโดนหลอกแล้วไอ้น้อง
Like that, you've got everyone now's your chance to deal some real damage.
ถีบเขาให้ ตอนโคตันเนอร์อีกทีหนึ่ง สวยสัตว์ ขออภัยในคำหยาบ <laughs> มันกำลังมันเลยอ่ะมันจัดเลย
Let's win this next one.
อุ้ยมันเกินปิกาจู
All right, let's have some more fun for the next round too.
มวยปั้ม
Now then,
ยังไม่จับมัน suplex เลยนะ
just remember, the most important thing is to enjoy the battle.
ต้องจับมัน suplex มาแล้วอุ้ย นี่ไง นี่อุ้ยไม่ได้ อุ้ย นี่อุ้ยไม่ได้ ผมโต้คืนหมดเลยวะ นี่อุ้ยไม่ได้ การทันไหมเนี่ย ทัน
You're out of you've got the lead.
อู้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  อู้อู้อู้
Keep an eye out for any openings.
เฮ้ยจะตายเอา
Uh-oh,
มัวแต่เล่น
looks like you were hit with a negative status.
ไม่ได้ว่ะโอ้โหจับไม่ได้เลยอะ จับไม่ได้เลยติดอะไรก็ไม่รู้อะติดแดงตลอดเลย
Give them what for. Here's the final round. The next round will decide the match.
ต้องตีไปก่อนนะมีโอกาสค่อยจับมันแล้วกัน
All right then, let's give it a shot.
อุ้ย ถีบลงมา นี่จับ ซูเพก เฮีย นี่อีกทีหนึ่ง ชาร์จถีบ
You've already taken the lead. Lead like that, you
ตอนโกสตันเนอร์ เอาดิเอาดิ
You're powered up.
แปลงร่าง
First, already?
อันติเอา
You aren't playing around.
คือกดอันติ ตามด้วยอันติ เอาไม่ได้เข้าฉากอ๋อเรื่องมันเหลือหนึ่งเมื่อกี้โอ้ ไม่เป็นไร ชนะ โหเสียดายเวลาคลิปจะได้ยืดหน่อยนะเมื่อกี้นี้อันติน่าจะเข้าฉาก <laughs> โหคลิปนี้สั้นไหมเนี่ย
Hope to see more of the same from you.
นี่ดูตอนนี้เพิ่ง10 นาทีเองอะ ไม่เป็นไรลุยต่อ
That was awesome!
เวลาน้อยเท่ากับว่าเราเล่นเก่ง ไง
Nice, but a fun match isn't bad either. Pick where you want to.
มาตาสุดท้ายเจอกับ โอ้เก่งกล้าลูกรัก <coughs> มา
Relax. Remember, you're in this to have fun.
มีมิว ด้วย เอามิวมา
Your opponent is going to attack unpredictably, so you'll have to be on guard.
support เขานี่เหมือนจะดีกว่าเราวะ นี่หลบหลบอุ๊ยไม่ได้มันตาม อุ๊ย
They're draining your synergy.
ถีบลงมา นี่จับเลยดักไว้ ซูเพก
Up, stay in control. Synergy gauge up.
ต้องเคาน์เตอร์แล้ว นี่ไง
You've already... All right, let's call in some support.
ตอนโกสตันเนอร์
Gauge is full. Now's your chance to use burst.
นี่อุ้ยไม่ได้ ติดลงเนี่ย อุ้ยตัดล่าง นี่หลบ อุ้ยชะดุพัน นี่จับเลยครับ ถีบเข้าที่หน้า เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
Come on, Weavile, use
ดีนะมันไม่เคิร์ดมันไม่
All right,
ปล่อย บ่อพิษอะไรใส่
keep that up to the next battle.
เราอะ หลบก่อน อุ้ย หลบถีบลงมา นี่ นี่ อุ้ยไม่โดน ซันโกสตันเนอร์ ครึ่งหลอดโดนไปดิ
Some of your HP.
เอ้าโดนอะไรวะ ผมโดนเจลชิ โอ้ย อุ้ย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  โอ้ยโอ้ย
With a negative status.
อะไรวะเนี่ย เอา
They're reading you like a book.
แล้วทีมเอาชิบหายละชิบหายละติดวอ อุ้ยอุ้ยมันเอาคืนมันสะสมอุ้ยอุ้ย
Hang in there.
Shadow Sneak ลืมไปเลยว่ามันมี Shadow Sneak ตั้งหลักไม่ได้เลยเมื่อกี้
Right into the next round.
มันต่อคอมโบแบบว่าจังหนักมาก
Now might be the time to switch up your support.
โอ้ยไม่ได้นะเนี่ย
Then, let's give it a shot.
เฮ้ยมีวิป โอ้ยโอ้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  นี่ไงถีบลงมา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Keep our block up there.
อู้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  แปลงมั่ง ไม่ไหวละ
You aren't playing around.
นี่ไง ไม่อุ้ย นี่ไง
You're powered up.
ทำตีแม่งเลย มา พิกาจู เวนเทนบอม เหลือ26มาบัฟของมิวมาด้วยนี่บัฟอีก2ระดับ อะไรทำอะไรเฮ้ย
Your opponent's synergy gauge has increased.
อุ้ย ข้ามมันออกก่อนเนาะ พุ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันถีบลงมาพอดี
You can always change out your support and switch up your fighting style for the next.
ตายแล้ว ไม่ ได้เนี่ย มันชนะ2แล้วเราแค่1
All right then, let's give it a shot.
อุ้ยเคาน์เตอร์
Critical hit. They aren't going
นี่ไง อุ้ยคืด
Used up some of
มิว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 
your synergy gauge is full.
อุ้ยจับ
You can't grab an opponent who's dishing out normal attacks.
สแลม เคาน์เตอร์อุ้ยเคาน์เตอร์แตก เอา Poison Jab
Come on, we're not finished yet.
นี่จับก่อนเลย Suplex แปง
You've already used your burst. Now it's time to keep pounding at it.
Ulti อุ้ยเกือบตายเอาไม่เข้าฉาก ทำไม ulti ไม่เข้าฉากสองรอบ
Let's win this next one.
อะไรวะ
The next round will decide the match.
เกมเป็นอะไรวะเนี่ย
Finish off with your favorite support.
Final Round ไป
My Weavile's cheering for you too.
นี่ไงปลายห่างฟาดเข้าไปที่หน้า นี่
Too early to use your synergy burst.
ตอนโก Stunner มา ตอนโก Stunner นี่อ่ะโอ้ย ฮิเรชิมา
I choose you!
อุ้ยอะไรอ่ะเอ้าอ๋อ มาตอนโก Stunner อีกทีหนึ่ง นี่จับเลยปิดสวย ถีบเข้าที่เบ้าหน้า ปิกาจู แอคเลยน่ารักจัด โอเคครับผมสำหรับเกม Pokken Tournament DX part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะหูเหงื่อออกมือแล้วมันมาก
To see more of the same from you.
<laughs> พิกาจูเมป้านี่มันมากเลย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นตัวอะไร แล้วก็ผมมี คำถามสุดท้ายไหมเนาะไว้ท้ายคลิปเนี่ยแหละ
Where you want to assign your skill point.
คือผมอยากเล่นเกม นารูโตะไอ้ที่มันแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้เป็น Ultimate Ninja Storm Connection อะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นเนื้อเรื่องเนาะ อยากเล่นแบบเนื้อเรื่อง ตั้งแต่เด็กยันจบเนื้อเรื่องพิเศษอะไรเลยอะนะ ของเกมนั้นอะ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูไหมเพราะว่า มันน่าจะน่าเบื่อเพราะว่าคนเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงตั้งแต่เด็กจนโตนะของเกมนารูโตะเนี่ย กับอีก way นึงคือผมจะไปทางแบบว่าเล่น battle เลย คล้ายๆ Pocket Tournament นี่แหละใครอยากดูตัวอะไรให้ผมเอา มินาโตะสู้กับอาจารย์ไกหรืออยากดูเล่น อะไรอะโบรูโตะสู้กับคาคาชิหรืออะไรเงี้ยก็ request มาได้ แต่ใจอยากเล่นเนื้อเรื่องนะแต่กลัวเบื่อกันก็ ถ้าใครดูถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผม